ครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งครับ วันนี้เลิกงานตอนเย็นๆก็เข้าป่ามาหาขุดสมุนไพรดูทุ่งนะครับ ดูทุ่งของจักริดก็อยู่ประมาณนี้ครับ ทุ่งนานะครับ จะพามาดูใบของต้นดูทุ่งนะครับ ใบของเขาเป็นแบบนี้นะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น นะครับ สวยมากครับจะมีลาย นะครับมีเส้นขอบใบเส้นกลางใบเส้นรัศมีใบสวยครับ เป็นใบที่ออกตรงข้ามนะครับ แต่ว่าสลับกันไม่ได้อยู่ไม่ได้ออกคู่นะเห็นไหมครับ ลักษณะลำต้นก็เป็นแบบนี้ครับ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นหัวที่อยู่ใต้ดินนะครับ เรามาดู ผลผลของเขานะครับที่นี่ผลก็เป็นแบบนี้ครับ สำหรับสรรพคุณของดูทุ่งนะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ โดยตรงเลยนะครับ ตามตำรับที่จักริดมีนะครับ ใช้ในการเพิ่มขนาดท่านชายบำรุงกำหนัดช่วยกระจายเลือดลมนะครับ ช่วยเป็น ยาระบายนะครับ ช่วยบรรเทาเกาต์นะครับโรคเกี่ยวกับพวกไขข้อปวดข้อปวดกระดูกนะครับ ได้ผล ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับ อีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าป้องกัน ช่วยไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ก็คือฤทธิ์ของดูทุ่งเนี่ยเขาจะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เกี่ยวกับระบบเลือดนะครับเขาจะช่วยการไหลเวียนเลือดการกระจายเลือดลมนะครับ ช่วยให้ เลือดไป คลั่งอยู่ที่อวัยวะเพศเราได้ดีขึ้นเขาก็เลยเอาไปเพิ่มขนาดของท่านชายนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นก็ เอาไปใช้ในการเสริมสวยก็ได้นะครับผมเขาจะมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิว แต่ว่าจักริดก็จะเด่นไปทางเรื่องทางเพศนะครับ เพิ่มขนาดชาย บำรุงกำหนัดนะครับสำหรับท่านที่ทำการบ้านไม่ได้ไม่สู้เมียนะครับ ไม่มีความต้องการนะครับ หรือว่าเสื่อมสมรรถภาพนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ บางท่านก็อาจจะ น้องชายเล็กนะครับ อยากให้มันใหญ่อวบมีน้ำมีนวลนะครับ แล้วก็เอามาใช้นะครับ ตัวดูทุ่งที่เอามาใช้ก็จะเป็นหัวของเขานะครับ ที่อยู่ใต้ดินที่จักริดก็มาขุดนะครับ ลักษณะหัวก็เป็นแบบนี้นะครับ เราขุดลงไป ทั้งหมดนี่คือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะครับ วันนี้ได้หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า หัวใหญ่ๆขุดไปเกือบหมดละ <laughs> นะครับ เราได้ไปเราก็ไปใช้เนื้อของเขาเนี่ยครับ เนื้อเราก็เอาที่มันเหลืองๆนะครับ เราขูดล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเนื้อเขา ไปทานะครับ น้องชายเราก็จะใหญ่เลย สำหรับจักริดก็มีหลายสูตรหลายตำรับนะครับ ทั้งสูตรทาสูตรนวด สูตรดองเหล้าสูตรต้มดื่ม แบบแคปซูลก็มีนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาสั้นๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศการมาขุดสมุนไพรนะครับ นั่นก็เป็นนาดินเค็มนะครับ มันเป็นนานาล้างเขาไม่ได้ทำ โอเคครับผม สวัสดีครับ